ส่องชีวิตล่าสุด บอย เนติลักษณ์ ผู้รับบทขวานฟ้าหน้าดำเมื่อปี 2526 ที่เปลี่ยนไปจากเดิม ถือว่าเป็นละครจักรๆวงศ์ๆทางช่องเจ็ดสีค่ะ ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะคะสำหรับละครเรื่องขวานฟ้าหน้าดำค่ะเมื่อปี 2526 ที่กำกับโดยสมานคัมภีร์สันติภาพบุญนาคค่ะ นำแสดงโดยสุภชัยเธียระอนันต์ ผุสรัตน์ดารา และติดตามมาด้วยดาราเด็กที่ดังมากๆในยุคนั้นเลยล่ะค่ะ คุณบอยเนติลักษณ์นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ละครเรื่องขวานฟ้าหน้าดำออกฉายเมื่อปี 2526 นะคะ คุณบอยก็ได้แสดงละครเรื่องต่อมาอีกหลากหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ อาทิทองเนื้อเก้าปี 2530 รับบทเป็นวันเฉลิมตอนเด็กนะคะ บอย เนติลักษณ์ถูกวางตัวให้เล่นเป็นเทวลิต คือกุมารคนที่ 4 ตั้งแต่เรื่องสี่ยอดกุมารปี 2526 แล้ว แต่ด้วยความที่เด็กจนเกินไปทำให้ร้องไห้งอแงไม่ยอมเล่น ผู้ปกครองเลยขอถอนตัว แต่ครูไพลัสได้นำเด็กชายบอยกลับมาเล่นใหม่ในสิงห์ไกลภพปี 2526 คราวนี้แสดงได้แล้วไม่งอแงเหมือนเดิม และก็ประสบความสำเร็จมากๆ จนต่อเนื่องมาถึงขวานฟ้าหน้าดำปี 2526 ซึ่งโด่งดังสุดๆเช่นกันค่ะ เห็นว่าวิ่งโชว์ตัวได้เงินไปฝากธนาคารเพียบเลยล่ะค่ะ จนเจ้าหน้าที่ธนาคารนับเงินกันไม่ทันเลยทีเดียว หากนับย้อนไปนะคะ เมื่อครั้งที่ขวานฟ้าหน้าดำออกฉายจนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ผ่านมาแล้วเกือบ 40 ปีเลยนะคะ ปัจจุบันบอยเนติลักษณ์ค่ะ ได้ออกจากวงการกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติที่ต่างจังหวัดนะคะ และรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนค่ะ เราก็มีภาพปัจจุบันมาให้ได้ชมกันละค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ 40 ปีที่ผ่านมานั้นเปลี่ยนไปมากเหมือนกันเลยละค่ะ เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ